พ่อเคยบอกไว้ให้ใช้เงินอย่าง
Hello everybody, my name is Panpop Mangjan. My name is Ing.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิยาดางามเลิศค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาตาลีจงใจรักค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องการออมเงินค่ะ
We now have perfect opportunity to start saving with the opening of new school bank.
พวกเราทุกคนมีโอกาสที่ดีมากในการออมเงิน เพราะเรามีโรงเรียนธนาคารอนุบาลทองอุ่นที่สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ
Why is it really safe? Well, we need to look to the future, and after all, money is not everything in life, but certainly make our life easier.
ทำไมการออมเงินถึงสำคัญนะเหรอคะ ก็เพราะว่าเราทุกคนต้องคิดถึงอนาคต ถึงแม้ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่มันก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นค่ะ
Maybe we can save for a new bicycle, or to have a little holiday during school vacation. Whatever the reason, it will be nice having it put by for that rainy day.
บางคนอาจจะออมเงินเพื่อซื้อของที่อยากได้ เช่น จักรยานคันใหม่ โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ หรือไปท่องเที่ยวช่วงปิดเทอมค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม การออมเงินก็เป็นสิ่งที่ดีกับเราทุกคนนะคะ
Also, when the money is saved in a bank, it's a face of temptation and it certainly can earn us a little interest as well.
นอกจากนั้นเมื่อเราฝากเงินกับโรงเรียนธนาคารอนุบาลทองอุ่น เรายังได้รับดอกเบี้ยเงินฝากอีกด้วยค่ะ
Get a piggy bank at home and any small change you have, drop it in. It's surprising how quickly it adds up.
อย่าลืมนะคะว่าเหรียญบาท 2 บาท 5 บาทล้วนมีค่าทำให้ยอดเงินของเราเพิ่มขึ้นได้ในไม่ช้าค่ะ
Find way of earning money too. For example, do jobs around the house and not expect to be paid. However, you pay your parents anyway.
หาวิธีเพิ่มรายได้ด้วยนะคะ ทำงานเล็กๆน้อยๆในบ้าน แต่อย่าหวังว่าเราจะได้เงินพิเศษทุกครั้งไปนะคะ เพราะว่าเราต้องช่วยงานพ่อแม่อยู่แล้วค่ะ
If you work hard, however, you likely be able to earn little than the relative, friend, parent, or neighbor who will be glad hand a little extra help.
ถ้าเราเป็นคนอดทนและขยัน การช่วยงานญาติๆหรือเพื่อนบ้าน ก็อาจจะเป็นการเพิ่มรายได้พิเศษ เพื่อที่เราจะนำมาออมกันค่ะ
Weeding the garden, sweeping the yard, cutting the grass, and washing the car are useful chores that could earn you money.
ตัดหญ้า กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างรถ ล้างจาน งานง่ายๆแบบนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะ
Spend wisely and don't waste something that not really need. Cut down junk food, sweet, fizzy drink. They're expensive and bad for your health anyway.
ใช้เงินอย่างฉลาดอย่าหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น ขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม ลูกอม เสียเงินเปล่าๆ แถมยังเสียสุขภาพด้วยค่ะ
Talking of health, do something in your free time as it involves spending money. Such play football or volleyball. This activity not only keep us fit and healthy, they are fun too.
หากิจกรรมที่เกิดประโยชน์ทำในเวลาว่างด้วยนะคะ เช่น การเล่นกีฬา ฟุตบอล วอลเลย์บอล หรือแชร์บอล เป็นต้นค่ะ
Importantly, didn't cost any money.
กิจกรรมเหล่านี้นอกจากจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้ว เรายังไม่ต้องเสียเงินอีกด้วยค่ะ
I am sure there are many other ways to help with saving money. Discuss it with your friends, family, and see if you can come up with some idea.
หนูเชื่อว่ามีอีกหลายวิธีในการออมเงิน ลองปรึกษากับที่บ้านหรือกับเพื่อนๆดูนะคะ อาจจะมีอีกหลายๆวิธีที่น่าสนใจก็ได้ค่ะ
So, you haven't already done. You can open new account at a new TKS School Bank and enjoy saving.
ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เริ่มต้นการออม เราขอแนะนำวิธีเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการเปิดบัญชีกับโรงเรียนธนาคารอนุบาลทองอุ่น และมีความสุขกับการออมเงินนะคะ
Thank you for listening.
ขอบคุณค่ะ
ออมในวันนี้เพื่อวันที่ดีข้างหน้า
อีกนาน
จงอย่ารอช้าออมเงินให้ได้ทุกวัน
ไม่มีวันหรอก
ถ้ามีมาก